ที่วัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์นั้น มีพระภิกษุและสามเณรพำนักอยู่เป็นจำนวนมากพอสมควร เพื่อมาเรียนปริยัติ และมาศึกษาปฏิบัติธรรมจากหลวงปู่ดูลย์อตุโล การอยู่ร่วมกันหลายองค์ แน่ละ ย่อมมีความเข้าใจที่แตกต่างกันในบางเรื่องบางราว พระอรหันต์ไม่รับรู้อะไรเลย เป็นหัวข้อที่สามเณรสองรูปถกกัน สามเณรที่อายุมากกว่าและรูปร่างใหญ่กว่าชี้แจงว่า พระอรหันต์นั้นท่านละกิเลสได้หมดสิ้นแล้ว ท่านไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอะไรทั้งนั้น หมดความยึดมั่นถือมั่นโดยสิ้นเชิง สามเณรองค์น้อยที่นั่งฟังอยู่เถียงขึ้นมาทันทีทันใดว่า พระอรหันต์ของหลวงพี่ช่างเวทนานัก เสมือนเสาต้นหนึ่งก้อนหินก้อนหนึ่ง จะเกิดน้ำท่วมไฟไหม้ก็ไม่รับรู้อะไร คงจะต้องตายเสียเปล่า ยังเป็นบุคคลที่ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง เสียงของสามเณรที่ถกเถียงกันอยู่ยังไม่มีใครยอมใคร เพราะต่างคนต่างคิดว่าตัวเองได้อ่านมารู้มาอย่างนี้ ก็พอดีมีเสียงกระแอมดังขึ้น สามเณรทั้งสองจึงแยกกัน เมื่อข้อถกเถียงรู้ถึงหลวงปู่ท่านก็บอกว่า แม้สองสามเณรจะถกเถียงเอาแพ้เอาชนะกัน แต่ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตที่น่าพินิจพิจารณา จากนั้นหลวงปู่ดูลได้อธิบายว่า จิตเป็นสภาพรู้อารมณ์ ตราบใดที่มีจิตการรับรู้อารมณ์ก็ย่อมมีเป็นธรรมดา โดยไม่ต้องสงสัย ดังนั้นบุคคลธรรมดารับรู้อารมณ์อย่างไร พระอรหันต์ย่อมจะต้องรับรู้อารมณ์อย่างนั้น และการรับรู้อารมณ์ของท่านน่าจะเป็นไปด้วยดียิ่งเสียกว่าคนธรรมดาสามัญ เพราะจิตของท่านไม่มีเมฆหมอกคือกิเลสปกคลุมอยู่ อันจะทำให้ความสามารถรับรู้อารมณ์ลดลง ดังนั้นการกล่าวหาพระอรหันต์ไม่รับรู้อะไร ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอะไรทั้งนั้นจึงไม่ถูกต้องอย่างแน่นอน ส่วนการที่ท่านหมดความยึดมั่นถือมั่นโดยสิ้นเชิงนั้น ย่อมหมายความว่า แม้กระทั่งความไม่ยึดมั่นในสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็ย่อมไม่มีแก่ท่าน กล่าวคือ ท่านหมดความยึดมั่นถือมั่น และความไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่มีความพอใจในสิ่งใด ทั้งความรังเกียจในสิ่งใดดังนี้ จึงจะเรียกว่าโดยสิ้นเชิงได้ จิตของท่านจึงลอยเด่นเหนือความดึงดูดและผลักดันต่อสรรพสิ่งเป็นอิสระชั่วนิรันดร์ หลวงปู่ท่านยังได้เมตตาชี้แนวทางพิจารณาว่า อย่าพยายามทึกทักเอาเองตามความรู้สึกของตนว่าพระอริยบุคคลไม่ว่าในลำดับใดเป็นบุคคลที่ไม่มีอะไรผิดแปลกไปจากคนธรรมดาสามัญ ท่านก็มีอะไรทุกอย่างเหมือนเหมือนกับที่คนธรรมดาสามัญทั้งร่างกายและจิตใจ หรือถ้าจะว่าให้ถูก ท่านเองเสียอีกที่เป็นธรรมดาสามัญ ปุถุชนทั่วไปต่างหากที่มีอะไรผิดธรรมดา วิปริตไปด้วยการปรุงของกิเลสตัณหา อันเป็นเหตุแห่งทุกข์ พระอรหันต์ท่านเป็นปกติธรรมดาพ้นจากการปรุงแต่งจึงอยู่อย่างไม่เป็นทุกข์ พระอริยบุคคลที่ลองลองลงมาก็มีการดำรงอยู่อย่างมีทุกข์มากขึ้นตามลำดับ และกำลังดำเนินไปสู่การดำรงอยู่อย่างไม่มีทุกข์ต่อไป การดำรงอยู่อย่างไม่มีทุกข์นี้ ย่อมเป็นยอดปรารถนาของสัตว์โลกทั้งมวล สรรพสัตว์ทุกหมู่เหล่าที่วิ่งเต้นดิ้นรนอยู่ด้วยประการต่างๆทุกวันเวลานี้ก็ล้วนแล้วแต่มีเพื่อจุดประสงค์ที่จะระงับดับทุกข์ของตนอย่างเดียวเท่านั้น มิได้เป็นไปเพื่อประการอื่นใดเลยแม้แต่น้อย เมื่อหิวก็สาะแสวงหาอาหาร เมื่อเกิดโรคภัยก็วิ่งหายารักษาโรคเป็นต้น เพราะสองสามเณรแท้ๆทำให้หลวงปู่ให้โอวาทธรรมเสียเต็มที่ ถือว่าโอวาทของหลวงปู่ดูลที่เทศสอนสามเณรทั้งสอง หากใครได้ฟังแล้วจะมีความรู้สึกได้อรรถรสอรรถธรรมดีมากเกี่ยวกับพระอรหันต์ ซึ่งมีคนจำนวนไม่น้อยที่เข้าใจอย่างสามเณรองค์โตกล่าวแก่สามเณรองค์น้อยก่อนจะถกกันชนิดไม่มีใครยอมใคร หลวงปู่ดูลแม้ท่านจะอยู่ในวัยชราแล้วแต่ร่างกายของท่านแข็งแรงแตกต่างจากคนชราอื่นๆทั่วไปที่เดินก็แทบไม่ไหว ด้วยเหตุนี้จึงมีคนมากมายที่ไปกราบนมัสการท่าน และมักจะถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่ทำอย่างไรจึงมีสุขภาพดีแข็งแรง ท่านก็จะตอบง่ายๆว่า เมื่อหิวก็กินเมื่อง่วงก็นอนและทำงานตามหน้าที่ด้วยความเอาใจใส่และมีความรับผิดชอบอย่างดีเท่านั้นก็ทำให้แข็งแรงได้ เมื่อพิจารณาตามที่หลวงปู่พูดก็น่าจะจริง คนที่อายุไม่ยืนโดยเฉพาะคนสมัยนี้อยากจะกินก็ไม่กินยอมอดยอมหิวทั้งๆที่มีเงินกินอย่างสบาย ที่ไม่กินเพราะรักษาหุ่นให้คงที่ บางคนโดยเฉพาะพวกสาวๆสมัยนี้ กินยาลดความอ้วนบ้าง อดข้าวอดอาหารเพื่อให้ร่างกายผอมลงในสัดส่วนบ้าง คงอายุสั้น ก็เมื่อร่างกายมันต้องการ แต่ปล่อยให้มันอดให้มันหิว ทรมานตัวเอง เพื่ออยากสวยอยากหุ่นดี หากท่านทั้งหลายอยากอายุยืน ก็อย่าได้ห่วงความสวยความงามจนเกินพอดี อย่างที่หลวงปู่ท่านกล่าวไว้ด้วยวิธีง่ายๆ หลวงปู่ท่านจะกินเมื่อหิว เมื่อง่วงท่านก็นอน เมื่อนอนจนพอเพียงแก่ความต้องการของร่างกายแล้ว ท่านก็จะตื่น มีอะไรทำก็ทำไปตามสบาย ไม่จัดระเบียบเรื่องเวลา ไม่จัดระเบียบเรื่องเวลาให้กับตัวเอง แต่จะถือกฎระเบียบของสงฆ์อย่างเคร่งครัด ในเรื่องของความสะอาดก็เหมือนกัน ดูเหมือนว่าหลวงปู่ท่านจะถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ที่จริงก็เป็นวัดปฏิบัติของพระปฏิบัติอยู่แล้ว ที่อยู่หลับนอนต้องสะอาด เช็ดถูทุกวัน สบงจีวรก็ต้องดูแล อย่าให้มันหมักหมมมีกลิ่นไม่สะอาด อาสนะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยโถโอชาม และบาตรอันเป็นปัจจัยหนึ่งของพระป่า ที่ขาดไม่ได้เลย ต้องดูแลความสะอาดเป็นอย่างดี เป็นผลดีทั้งการใช้ที่ถูกหลักอนามัยด้วย เล็บมือเล็บเท้า แม้แต่ส้นเท้าและฝ่าเท้า ต้องดูแลความสะอาด หลวงปู่ว่า เมื่อทุกอย่างมีความสะอาด จิตใจเราก็ต้องสะอาดไปด้วย ไม่มีอะไรมาลกใจ ทำอะไรก็สะดวกปลอดโปร่งโล่งใจ ท่านทั้งหลายควรสังเกตพระป่า หรือพระธุดงคกรรมฐาน ไม่ว่าจะเป็นสบง จีวร และบาตร รวมทั้งกลดของท่านจะดูสะอาด แม้กลดสบงจีวรนั้นจะเก่าเป็นผ้าราคาถูก แต่จะดูสะอาดน่าเลื่อมใส นี่เป็นเรื่องปกติธรรมดาเล็กๆน้อยๆที่ท่านทั้งหลายมักจะมองข้าม การทำความสะอาด ไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้รักสวยรักงาม ความสะอาดมองแล้วเจริญตาเจริญใจ ทำอะไรก็ปลอดโปร่ง ถ้าสกปรกซกมก มันลกใจ ทำสิ่งใดก็ไม่สะดวก เพราะใจไม่สะอาด จิตไม่สะอาด พิจารณาดูแล้วก็จริงอย่างที่ท่านพูด พระอริยเจ้าทั้งหลายทั้งปวง ท่านจะไม่หวั่นไหวหรือลนลาน ในสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาหรือเบื้องหน้า เพราะการหวั่นไหวลนลานนั้นช่วยอะไรไม่ได้ การไม่หวั่นไหวแต่ใช้สติปัญญาแก้ปัญหาย่อมได้ผลดีกว่า ย้อนหลังกลับไปเมื่อห้าสิบปีล่วงมาแล้ว ได้เกิดมหันตภัยร้ายแรงที่จังหวัดสุรินทร์นั่นก็คือเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เป็นจังหวัดสุรินทร์มา ชาวบ้านชาวเมืองเรียกไฟครั้งนั้นจนขนหัวลุก ไฟประไลกัน ไฟประไลกันนี้เป็นไฟที่ไหม้ไม่ให้เหลืออะไรเลยในโลก โลกทั้งโลกกลายเป็นจุณไปหมด คนสัตว์ต้นไม้ใบหญ้าไม่เหลือ แสดงว่าไฟไหม้จังหวัดสุรินทร์ในครั้งกันโน้นรุนแรงมากๆแม้จะไม่ลุกลามไหม้ทั้งโลกก็ตามแต่มันได้เผาผลาญทรัพย์สินบ้านเรือนวอดวายไปหมดเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า ไฟเริ่มไหม้จากใจกลางเมืองสุรินทร์แล้วลุกลามขยายออกไปเป็นวงกลมรอบทิศ บรรดาหน่วยดับเพลิงในจังหวัดต่างสิ้นหวังไม่รู้จะสู้กับไฟที่โชติช่วงทั่วเมืองนี้ได้อย่างไร กำลังคนก็น้อยรถดับเพลิงก็น้อยน้ำก็หายากอีกต่างหาก ก็เลยต้องปล่อยให้ลุกลามไปตามยถากรรม ฤทธิ์ของพระเพลิงนั้นไม่ต้องสงสัย บ้านช่องห้องหอห้องนอนของชาวบ้านยุคนั้นเป็นเรือนไม้เก่าๆ เป็นเชื้อไฟได้อย่างดีทั้งยังสร้างใกล้ๆกัน ด้วยไฟยังโหมแรงเท่าใด ก็ลามไปไกลออกไปเท่านั้น วัดบุรพารามของหลวงปู่ดูล อยู่ใจกลางเมืองพอดี ไฟมันถาโถมใกล้เข้ามาเรื่อยทั้งพระเณรเถรชีและผู้มาปฏิบัติธรรม ต่างโกลาหล ขนของหนีไฟไปที่อื่น ศิษย์ของหลวงปู่ ต่างเป็นห่วงเป็นใยข้าวของเครื่องใช้ของหลวงปู่รวมทั้งชีวิตของท่านด้วย จึงลนลานเข้าไปในกุฏิของท่านและเก็บบริขารต่างๆหนีไฟไปไว้ที่อื่น ขณะนั้นหลวงปู่กำลังนั่งจิบน้ำชาอย่างใจเย็นไม่หวั่นไหวในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ประการใด ท่านเหลือบมองไปทางพวกลูกศิษย์จะขนบริขารของท่าน ท่านยกมือห้ามและพูดว่า ไม่จำเป็น พระเณรมองดูไฟที่ลามใกล้เข้ามาในเขตวัดแล้ว อีกไม่กี่คูหาก็จะถึงกุฏิวัดแล้ว จึงทนไม่ได้พากันวิ่งกรูออกจากกุฏิหลวงปู่ไปทางด้านหลังมณฑปหลวงพ่อพระชี เห็นเปลวไฟแลบเลียเข้าเต็มที่พากันวิ่งกลับขึ้นไปยังกุฏิของหลวงปู่อีกครั้งเพื่อเก็บข้าวของหนีไฟ หลวงปู่ยกมือขึ้นห้ามอีกครั้ง ไม่จำเป็น ในขณะที่ไฟกำลังจะลามเข้าไปไหม้ในกุฏิภายในวัด จะเป็นด้วยเหตุบังเอิญหรือปาฏิหาริย์อย่างไรก็เหลือเดาได้ มีลมพายุพัดมาอย่างแรง กระพือโหมเปลี่ยนทิศย้อนกลับไปบริเวณที่ไฟกำลังลุกไหม้อยู่ซึ่งห่างจากเขตวัดพอสมควร จนกระทั่งเพลิงที่ไหม้นั้นได้สงบและดับลงในที่สุด มหันตภัยอันเกิดจากไฟไหม้ครั้งนั้น ถือเป็นครั้งที่ร้ายแรงที่สุด ชาวเมืองสุรินทร์สูญเสียทรัพย์สินแทบจะหมดตัว ลือกันให้แซดว่า ไฟประลัยกัลป์ดับลงอย่างสนิทข่าวนั้น เป็นเพราะฤทธิ์อภินิหารของหลวงปู่อย่างแน่นอน มีคนถามหลวงปู่ในเรื่องนี้เหมือนกัน ท่านก็จะตอบเพียงแต่ว่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ก็ดับได้ตามธรรมชาติของมัน แต่ที่มันไม่ลุกลามไหม้วัด ก็เพราะลมพัดมาช่วยโดยบังเอิญถือว่าโชคดี ผู้รู้แล้วปฏิบัติดีแล้ว ย่อมแสดงออกด้วยกิริยาความประพฤติ และกิริยาวาจาอันแสดงถึงภูมิธรรม ว่าอยู่ในระดับใด คงเหมือนสุภาษิตที่ว่า กิริยาวาจาส่อสกุลกระมัง ท่านเจ้าคุณพระราชวรคุณ ท่านเคยถามหลวงปู่ดูลถึงผลของการปฏิบัติ หมู่คณะนักปฏิบัติธรรมว่า ใครจะได้ระดับใดแล้ว การพยากรณ์ผู้ใดว่าบรรลุอริยมรรคอริยผลนั้น ผู้ที่พยากรณ์ได้มีเพียงผู้เดียวคือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น แม้พระอริยสาวกจะพยากรณ์หรือบอกว่าผู้นั้นเป็นโสดาบัน ผู้นี้เป็นอรหันต์ไม่ได้ ไม่ถูกต้องตามพระวินัยบัญญัติ ท่านเจ้าคุณยังถามด้วยข้อสงสัยอีกว่า แล้วหลวงปู่รู้ได้อย่างไรว่าองค์ไหนปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไร ในหมู่คณะภิกษุ สามเณร หลวงปู่ได้เมตตาตอบว่า ที่ปฏิบัติปฏิปทาอันเดียวกัน ย่อมจะรู้กัน ย่อมจะเข้าใจกันได้ เมื่อได้สนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เมื่อได้อยู่ร่วมกัน หรือแม้ไม่ได้อยู่ร่วมกันก็ตาม แต่ทราบข่าวถ้อยคำ หรือข้อความที่ผู้นั้นแสดงออกมา เพราะข้อความที่ท่านผู้นั้นแสดงออกมา จะชี้ชัดเจนถึงภูมิธรรมของท่านอยู่ระดับใด มีคนเคยถามลูกศิษย์ผู้อยู่ใกล้ชิดหลวงปู่ดูลว่า หลวงปู่เคยพยากรณ์อะไรบ้างไหม บรรดาศิษย์หลวงปู่ต่างยืนยันว่า ไม่เคยได้ยินท่านพูดถึงการพยากรณ์อริยมรรคอริยผลเลยแม้แต่ครั้งเดียว แม้ผู้ใดพยากรณ์ใครถึงอริยมรรคอริยผลต่างๆ จะเป็นพระหรือฆราวาสก็ตาม หลวงปู่ยังปรามว่าเป็นการทำที่ไม่ถูกต้อง บางเวลาที่หลวงปู่ท่านอารมณ์ดี ไม่ต้องถามเรื่องต่างๆที่ท่านได้มาจากประสบการณ์ ท่านก็จะเล่าให้ฟังเอง ซึ่งบางเรื่องเกี่ยวกับการเกิดปัญหาในข้อธรรม ที่ไม่อาจจะแก้ไขด้วยตนเองได้ ขณะออกท่องเที่ยวธุดงค์อยู่กลางป่า หรือในถ้ำบนภูเขาสูงไกลจากครูบาอาจารย์ หลวงปู่ว่านี่แหละคืออุปสรรคในการปฏิบัติธรรม ท่านว่าบางทีมีกัลยาณมิตรคือครูบาอาจารย์ที่มีความสามารถ แต่บังเอิญท่านอยู่ไกลบ้าง โอกาสไม่อำนวยบ้าง ทำให้ไม่อาจแก้ไขแนวทางปฏิบัติได้ทันท่วงที ทำให้เกิดความเนิ่นช้าโดยใช่เหตุ ยิ่งไปกว่านั้น คือบางครั้งทำให้หลงวกวนไปไกล จนกระทั่งหลงผิดไปก็มี บางกรณีถ้ามีผู้ชี้แนะให้ทันการ ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งใหญ่ ทั้งแก่เพื่อนและทั้งแก่กิจการพระศาสนาเอง ด้วยเหตุนี้ที่หลวงปู่เห็นอย่างนี้ ท่านจึงมักย้ำอยู่เสมอว่า ผู้ใดมีปัญหาหรือข้อสงสัยแม้แต่เล็กน้อย ในทางปฏิบัติ ขออย่าได้รีรอลังเลหรือเกรงอกเกรงใจอะไร ขอให้ไปพบเพื่อไต่ตองไต่ถามได้ตลอดเวลา แม้เมื่อไปแล้วพบว่าท่านเข้าที่เสียแล้ว ก็ให้เรียกได้ทันที อย่าได้ต้องพลาดโอกาสให้สูญเสียประโยชน์ เพราะเหตุความเกรงใจเล็กน้อยเลย เคยมีตัวอย่างในเรื่องนี้มาแล้ว เมื่อคราวที่หลวงปู่ดูลนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ขณะที่นอนใส่ท่อออกซิเจนหายใจอยู่ ได้มีผู้เข้ามากราบเรียนเรื่องธรรมะท่านหลังเที่ยงคืนไปแล้ว หลวงปู่เองก็เมตตาตอบให้ จนผู้ถามพอใจ เมื่อเขาลากลับไปแล้วท่านก็ยังชมเขาว่า รู้จักธรรมะใช้ได้ หลวงปู่ท่านยังเล่าถึงตอนที่ตัวท่านเอง เป็นนักปฏิบัติเฒ่าชราที่ได้ผ่านประสบการณ์มานานปี พอจะเห็นกัลยาณมิตรได้บ้าง อย่าได้ลำบากใจ ว่าต้องมามีท่านเป็นครูบาอาจารย์ และตนเองเป็นศิษย์ ขอให้ถือว่าท่านเป็นผู้ร่วมศึกษาแนวทางรอด หลวงปู่เองก็ไม่เคยถือใครว่าเป็นศิษย์ หรือถือตัวท่านว่าเป็นครูบาอาจารย์ของผู้ใด นี่เป็นปฏิปทาของหลวงปู่ที่มีต่อเพื่อนสหธรรมิกทุกหมู่เหล่า ปรากฏอย่างนี้เสมอมาตลอดชีวิตของท่าน ก็ไม่เคยอ้างหรือวางตนในฐานะครูบาอาจารย์เลย นอกจากศิษย์ผู้ใกล้ชิดกับท่านจริงๆ ท่านถือเป็นเสมือนลูกหลาน หรือผู้คุ้นเคย เวลาที่หลวงปู่เมตตาชี้แจงปัญหาธรรม หลวงปู่ท่านมักจะพูดว่า ผมเข้าใจอย่างนี้ เท่าที่ปฏิบัติมาผมแก้อย่างนี้ ผมทำอย่างนี้ คุณลองนำไปประกอบพิจารณาดู อาจจะใช้ได้ ข้อคิดว่า ควรปฏิบัติตนอย่างไร หรือบางทีท่านจะพูดว่า ท่านอาจารย์ใหญ่เคยบอกมาว่าอย่างนี้ ท่านเจ้าคุณอุบาลี เคยประสบการณ์มาแล้วท่านแก้อย่างนี้ หรือว่าท่านอาจารย์ใหญ่เคยแนะไว้อย่างนี้ ผมก็พบมาและแก้ตัวเอง แต่ของคุณจะเป็นอย่างไร ลองเอาไปเปรียบเทียบเคียงดู พระธรรมของใครของมัน ธรรมะเป็นของพระพุทธเจ้า ของท่านอาจารย์ใหญ่ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ของผมก็เป็นของผม และธรรมของคุณก็คือของคุณ แม้มีเป้าหมายเดียวกัน แต่ก็ไม่เหมือนกันทางไกลทางมัน ได้ยินมาว่าท่านพระอาจารย์ใหญ่ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านแนะแนวทางผู้สงสัยได้อย่างชัดเจน เหมือนประสบมาด้วยตนเอง ซึ่งในบางครั้ง ผู้สงสัยไต่ถามเองยังบอกเล่าไม่ค่อยจะถูกด้วยซ้ำ เป็นความจริงไหมหลวงปู่ ท่านพระอาจารย์ใหญ่ ท่านมีญาณใหญ่หลวงหาผู้ใดเทียบมิได้ ท่านย่อมแนะนำบุคคลได้อย่างถูกต้อง ไม่มีผิดพลาดเลย พระราชวุฒาจารย์ หรือหลวงปู่ดูลย์อตุโล พระอรหันต์แห่งจังหวัดสุรินทร์ เมืองช้างงาม หลวงปู่ท่านเป็นผู้มีความภาคเพียรปฏิบัติธรรม และกรรมฐานอย่างเคร่งครัด จนเมื่อมีโอกาสได้พบหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และเมื่อได้ฟังธรรมจากหลวงปู่มั่นเพียงครั้งเดียว ก็เกิดอัศจรรย์ใจยิ่ง จึงได้ขอติดตามหลวงปู่มั่นออกธุดงค์ไปยังที่ต่างๆทั่วภาคอีสาน จึงนับได้ว่าหลวงปู่ดูลนั้นเป็นศิษย์พระอาจารย์มั่นรูปแรกๆเลยก็ว่าได้ ด้วยจริยวัตรอันงดงาม และเป็นพระที่พูดน้อย ทำให้น่าเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง เรียกได้ว่า ลูกศิษย์ลูกหาล้นหลาม ชื่อเสียงของท่านนั้นถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ทำให้ยังมีผู้เลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่ท่านอย่างไม่ขาดสาย อีกทั้งท่านยังมีวิธีการสอนที่ไม่เหมือนพระรูปใด ด้วยความที่ท่านเป็นพระที่พูดน้อย จึงใช้วิธีการสอนด้วยการปฏิบัติให้เห็น อีกทั้งหลวงปู่ท่านเป็นพระที่ใจเย็น เรียกได้ว่าผู้ใดอยู่ใกล้ก็จะมีความสุขกายสุขใจ ประหนึ่งว่าบารมีธรรมและกระแสธรรมของหลวงปู่ได้ซึมแทรกเข้าไปในจิตที่กำลังรุ่มร้อนในเรื่องราวปัญหาต่างๆ เกิดความชุ่มเย็นใจ ลืมความวุ่นวายอันเป็นกิเลสนั้นไปชั่วขณะ หลวงปู่ดูลย์อตุโลแห่งวัดบุรพาราม จังหวัดสุรินทร์ ท่านได้สั่งสมความดีไว้ในพระพุทธศาสนา และพุทธศาสนิกชนทั่วโลกมาเป็นเวลายาวนาน จนถึงกาลอันสมควร ท่านจึงได้ละสังขารไป เมื่อเวลาตีสามของวันที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก รวมสิริอายุได้ เก้าสิบหก ปี สิ่งที่หลวงปู่ดูลเหลือไว้ ให้เป็นมรดกอันล้ำค่าของคนรุ่นหลัง คือคุณความดี